ขาคุณครูขาเพื่อนบองที่ยืนอยู่ข้างหลังนั่นน่ะไม่พูดกับบองเลย
อ้าวจริงเหรอบองไปทำอะไรให้เขาโกรธหรือเปล่า บองทำอะไรอยู่คะ
บองรู้ว่าวันนี้คุณครูจะสอนสระอือบองก็เลยฝึกอ่านสระอือค่ะ
แล้วจำสระอือได้หรือยังคะ
บองจำได้แม่นเลยค่ะ
แล้วสระอือมันเป็นแบบไหนไหนลองเล่าให้คุณครูฟังซิ
สระอือมันก็คล้ายๆสระอีแต่มันมีหางสองเส้นค่ะ
ถูกต้องวันนี้มาแล้วสวัสดีน้องป.1 ก่อนค่ะ
สวัสดีน้องป.1ที่น่ารักทุกๆคนค่ะ บองมาแล้วมาแล้วค่ะ
อ้าวมาแล้วก็มาเรียนกันมาวันนี้คุณครูจะสอนคำที่ผสมด้วยสระอือแล้วมีตัวสะกดเหมือนที่บองบอกเมื่อกี้นะคะ ไม่พูดมากแล้วแต่ตอนนี้บองต้องกลับไปอยู่ที่ตัวเองก่อนนะคะคุณครูจะสอนน้องป.1 แล้วนะ
มากแล้วแต่ตอนนี้บองต้องกลับไปอยู่ที่ตัวเองก่อนนะคะคุณครูจะสอน
วันนี้เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอือแต่มีตัวสะกดหลายคนจำสระอือได้แม่นแล้วนะคะแต่หลายๆคนอาจจะยังจำไม่ได้วันนี้ตั้งใจอ่านกันนะทั้งคนที่จำได้แล้วและคนที่ยังจำไม่ได้ตั้งใจค่ะมาขอกระดานเลยค่ะมารู้จักสระอือกันแบบนี้เราเรียกว่าสระอือสระอือคล้ายๆกับสระอะไรบ้างคะสระอือคล้ายๆกับสระอิสระอีสระอึแต่มันแตกต่างกับตัวอื่นก็ตรงที่มันมีหางสองเส้นนะคะสระอือต้องวางอยู่ด้านบนของพยัญชนะนะคะแบบนี้เรียกว่าสระอือแต่สระอือพิเศษนิดนึงเมื่อสระอือไม่มีตัวสะกดสระอือต้องมีตัวอะไรมาอยู่เป็นเพื่อนคะฮัลโหลฮัลโหลออ่างอยู่ไหมจ๊ะออ่างต้องมาทันทีเลยเมื่อสระอือไม่มีตัวสะกดเช่นคำนี้ มออือมือ ถออือถือแบบนี้เราเรียกว่าสระอือไม่มีตัวสะกดต้องมีออ่างมาอยู่เป็นเพื่อนนะคะได้นะแต่ต่อไปสระอือมีตัวสะกดจะเป็นยังไงมาดูคำที่หนึ่งค่ะ ออืออือคำนี้ออืออือแล้วก็มีตัวสะกดเป็นดอเด็กเข้ามา มาแทนที่ออ่างสะกดว่าออือดออืดออือดออืดไหนลองอีกคำค่ะลองอีกคำคำนี้มออือมือมออือมือดอเด็กเข้ามาเป็นตัวสะกดออ่างหายไปสะกดว่ามออือดอมืดมออือดอมืดมออือดอมืดไม่ยากใช่ไหมคะง่ายนิดเดียวงั้นคำต่อไปสะกดพร้อมคุณครูนะคะ ยออือดอยืดยออือดอยืดยืดยืด ฝออือดอฝืดฝออือดอฝืดฝืดฝืด ได้แล้วนะแม่กดไหนลองเปลี่ยนเป็นแม่กบบ้างสะกดด้วยบอใบไม้ คออือบอ คืบ คออือบอ คืบ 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 สออือบอ สืบ สออือบอ สืบ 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 ได้นะ แม่กบได้นะคะ ต่อไปมาเป็นแม่กลม แม่กลมสะกดด้วยมอม้าอ้าวคำที่หนึ่งสะกดพร้อมกันค่ะ ลออือมอ ลืม ลออือมอ ลืม ลออือมอ ลืม คำต่อไปสะกดค่ะ ยออือมอ ยืม ยออือมอ ยืม และคำต่อไปคำนี้มีไม้เอกด้วยมาสะกดพร้อมกันค่ะ ดออือมอ ดื่ม ไม้เอก ดื่ม ดออือมอ ดื่ม ไม้เอก ดื่ม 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 ดื่มน้ำ ดื่มนม ได้นะคะเปลี่ยนไป เปลี่ยนเป็นแม่กลสะกดด้วยนอหนู คออือนอ คืน คออือนอ คืน ยออือนอ ยืน ยออือนอ ยืน และคำสุดท้าย ยออือนอ ยืน ไม้เอก ยื่น ยออือนอ ยืน ไม้เอก ยื่น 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 ยื่นของให้ได้นะคะ ยื่นทีนี้มาฝึกอ่านสะกดคำแบบสองพยางค์กันบ้าง มาคำที่หนึ่งค่ะ สะกดพร้อมกัน ยออิงอ ยิง ปออือนอ ปืน ยิงปืน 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 ได้นะคะ ยิงปืนไปได้ ผออาผาไม้เอกผ่า ฟออือนอฟืน ผ่าฟืน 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 ได้นะไปได้ค่ะคำต่อไปสะกดพร้อมกันค่ะ ยออางอยาง ยออือดอยืด ยางยืด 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 ได้นะคะ ไปได้คำต่อไป ดออือมอดื่ม ไม้เอกดื่ม นออำนำไม้โทน้ำ ดื่มน้ำ ดื่มน้ำ ดื่มน้ำนะคะ ไปได้คำต่อไป สะกดพร้อมๆกันนะคะ ยออือนอยืน ขออึนอขืน ไม้โทขึ้น ยืนขึ้นคำนี้มีสระอือและสระอึเลยเอาใหม่สะกดอีกครั้ง ยออือนอยืน ขออึนอขืน ไม้โทขึ้น ยืนขึ้น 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 ได้นะคะ ทออางอทาง ลออือนอลืน ไม้เอกลื่น ทางลื่น ทออางอทาง ลออือนอลืน ไม้เอกลื่น ทางลื่น ทางลื่น ได้นะคำต่อไปสะกดค่ะ คออือนอคืน นออีนีไม้โทนี้ คืนนี้ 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 ได้นะคะคำต่อไปอย่าลืมสะกดพร้อมๆคุณครูนะคะ ชออือนอชืนไม้เอก ชื่น จอไอใจ ชื่นใจ เอาอีกหนึ่งครั้งค่ะ ชออือนอชืนไม้เอก ชื่น จอไอใจ ชื่นใจ ชื่นใจ ได้นะ ชื่นใจ นออำนำไม้โท น้ำ ตออือนอตืนไม้โท ตื้น น้ำ ตื้น น้ำ ตื้น น้ำตื้น ไหนลองอีกหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้ง นออำนำไม้โท น้ำ ตออือนอ ตืน ไม้โท ตื้น น้ำ ตื้น น้ำตื้น ได้นะ และคำสุดท้ายสะกดพร้อมกัน นออะกอ นัก สออือบอ สืบ นักสืบ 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 ได้นะคะ นักสืบ เรียบร้อย 10 คำ ทีนี้มาอ่านแบบเร็วๆนะ พร้อมนะ ไม่สะกดแล้วนะ พร้อมนะคะ อ่านคำละ 3 ครั้ง อ่านคำละ 3 ครั้ง พร้อมนะคะ ยิงปืน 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 ผ่าฟืน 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 ยางยืด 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 ดื่มน้ำ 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 ยืนขึ้น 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 ทางลื่น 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 คืนนี้ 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 ชื่นใจ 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 น้ำตื้น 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 และ นักสืบ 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 ได้นะคะ ไปเขียนตามคำบอกกันค่ะ เปิดสมุดดินสอยางลบพร้อมค่ะ
อ้าว มาวันนี้เขียนตามคำบอกกันต่อนะคะ พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะ อ้าว ดินสอขึ้นมา พร้อมแล้ว ไปที่คำที่หนึ่งกันเลยนะคะ คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่ง คำว่า ยิงปืน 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 เฉลย ยิงปืน ยออิงอ ยิง ยออิ ยออิงอ ยิง อันนี้เป็นสระอิก่อนนะคะ แล้วก็ปออือ ปออือสอง ปออือนอ ปืน ยิงปืน ได้ไหมคะ ตรวจเลย ดูซิถูกกันไหม แล้วก็ไปต่อกันที่ข้อ 2 ข้อ 2 คำว่า ข้อ 2 คำว่า ดื่มน้ำ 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 มาเฉลยค่ะ เฉลย ดื่มน้ำ ดอ อือ สระอือ ดอ อือ มอ ดื่ม ไม้เอก อย่าลืมมีไม้เอกด้วย ดอ อือ มอ ดื่ม ไม้เอก ดื่ม นอ อำ นำ ไม้โท น้ำ ดื่มน้ำ ไปกันต่อที่ข้อ 3 ข้อ 3 คำว่า ยืนขึ้น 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 เฉลย ยืนขึ้น เฉลยค่ะ ยอ อือ นอ ยืน ยอ อือ นอ ยืน ขอ ขอ อึ นอ ขึน ไม้โท ขึ้น อย่าลืมไม้โทนะคะ ถ้าไม่มีไม้โทไม่ได้ขึ้นนะ ยืนขึ้น ตรวจเลยค่ะ ถูกกันไหมเอ่ย คำต่อไป ไปที่ข้อ 4 กันเลย ข้อ 4 คำว่า คืนนี้ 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 เฉลย คืนนี้ คออือนอ คืน คออือนอ คืน นออีนี ไม้โท นี้ คืนนี้ ตรวจตรวจตรวจ คำนี้ไม่ยากนะคะอ้าวไปข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายข้อ 5 คำว่า นักสืบ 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 เฉลยข้อ 5 นักสืบ นอะกอ นัก นอะกอ นัก สออือบอ สืบ นักสืบ สออือบอ สืบ นักสืบ อ้าว ตรวจก่อนเลย อ้าว อันดับแรกตรวจกันก่อนเลย ถูกไหมคะ เหมือนเดิมเลย ใครผิดก็รีบแก้เลยค่ะ แก้ช่องนี้ก่อนนะ ตรงไหนผิดแก้คำผิดก่อนเลยนะคะ และอย่าลืมไปเขียนด้านหลังด้วย ส่วนคนที่ถูกต้องทำไมคะ ฝึกซ้ำ แล้วก็เก่งจัง เก่งจริงๆเลย เขียนบ่อยๆ จะได้เก่งๆนะคะ แล้วก็เหมือนที่คุณครูบอกว่าด้านล่างแต่งประโยคเลือกมา2ข้อนำไปแต่งประโยค เดี๋ยวนี้ต้องทำไมคะ ต้องทำเองแล้ว และคุณครูคิดว่าตอนนี้ทุกคนแต่งประโยคกันเก่งแล้วนะคะ ดูในแผ่นคำที่คุณครูแจกไปได้นะคะ หรือนักเรียนจะเอาคำจากที่ไหนๆก็ได้ที่อยู่รอบข้างเรานะคะ เลือกคำมาเลยหลังจากเรียนเสร็จแล้วอย่าลืมทำให้เสร็จนะคะ ภาระงานของเราอันนี้เรียกว่างานที่ได้รับมอบหมาย นักเรียนจะต้องทำให้เสร็จนะคะ
เขียนตามคำบอกเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะ 5 ข้อ 5 คะแนนหรือเปล่า แต่อย่าลืมไปเขียนเพิ่มอีก2ช่องให้เสร็จ และต้องฝึกแต่งประโยคด้วยตัวเองแล้วนะคะ คุณครูไม่แต่งให้ดูแล้ว นักเรียนต้องแต่งประโยคเองต้องฝึกฝนนะคะ นักเรียนจะเลือกคำจากที่ไหนก็ได้รอบตัวนะ ดูในหนังสือหรือว่าคิดเองสะกดเอง อันนี้ได้เลย ลองฝึกนะคะ แต่งประโยค อ้าว วันนี้เดี๋ยวมาทดสอบบองซิว่าบองจะอ่านคำที่ผสมด้วยสระอือและมีตัวสะกดตามคุณครูทันไหม10คำ เอาบองมาได้แล้วบอง
มาแล้วค่ะ
จ้าวันนี้มาทดสอบนะ บองอ่านได้หรือเปล่า10คำแบบยาวๆเลย
นี่มาทดสอบนะบองอ่านได้หรือเปล่า10คำแบบยาวๆเลย
แต่ต้องให้คุณครูอ่านให้จบก่อนนะคะ ห้ามแย่งคุณครูอ่านนะ
ให้คุณครูอ่านให้จบก่อนนะคะ ห้ามแย่งคุณครูอ่านนะ
บอกได้ไม่รู้ทำได้ไหม พร้อมนะ ยิงปืนผ่าฟืนยางยืดดื่มน้ำยืนขึ้นทางลื่นคืนนี้ชื่นใจน้ำตื้นนักสืบ
ปืนผ่าฟืนยางยืดดื่มน้ำยืนขึ้นทางลื่นคืนนี้ชื่นใจน้ำตื้นนักสืบ
โอ้โห ทีเดียวผ่านเก่งเก่งเก่งวันนี้บองเก่ง
เดียวผ่านเก่งเก่งเก่งวันนี้บองเก่ง
ไหนบองลองสะกดคำนี้สิคะ
ออานอบานชออือนอชื่นไม้เอกชื่นบานชื่น
โอ้ยบองเก่งบานชื่นเป็นชื่อของดอกไม้นะคะ
เก่งบานชื่นเป็นชื่อของดอกไม้นะคะ
ไหนลองอีกคำ
ออือนอฟืนไม้โทฟื้นขอไอไข่ไม้โทไข่ฟื้นไข่
โอ้โหบองเก่งจริงๆเลย
คุณครูขาคุณครูขา
ค่ะ
อยากอ่านนำและให้น้องป.1อ่านตามค่ะ
ได้เดี๋ยวให้น้องป.1อ่านตามนะ
หนึ่งอ่านตามบองนะคะ
เอานะเดี๋ยวป.1อ่านตามบองนะ
ออีงอยิงปออือนอปืนยิงปืน
อันไหนป.1ลองอ่านสิคะ อ้าวน้องป.1อ่านได้แล้วเอาคำที่สองคำที่สอง
ออางอยางยออือดอยืดยางยืด
ป.1อ่านค่ะ อ้าวไปคำที่สาม
ออางอทางลออือนอลือไม้เอกลื่นทางลื่น
ไหนป.1ลองอ่านค่ะ เอาคำสุดท้ายนะ
ออะกอนักสออือบอสืบนักสืบ
เอาลองฟังน้องป.1อ่าน น้องป.1อ่านถูกไหมคะบอง
อ่านถูกค่ะบองได้ยินแล้วน้องป.1อ่านถูกแล้ว
โอ้โหมีหูทิพย์มีหูวิเศษได้ยินน้องป.1ด้วยอ้าววันนี้เราเรียนกันจบแล้วสระอือที่มีตัวสะกดงั้นมาลาน้องป.1ก่อน
น้องป.1อย่าลืมไปเขียนคำที่เขียนตามคำบอกให้ครบทุกช่องนะคะและอย่าลืมแต่งประโยคด้วยนะบองรออ่านของน้องป.1อยู่นะ
จ้าบองตรวจนะเดี๋ยวคุณครูให้บองตรวจนะ
บองตรวจนะเดี๋ยวคุณครูให้บองตรวจนะ
เดี๋ยวพอน้องป.1ส่งมาคุณครูให้บองตรวจเลย
วันนี้บองขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะน้องป.1อย่าลืมคิดถึงบองนะแล้วก็อย่าลืมฝึกฝนอ่านหนังสือเยอะๆแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อ้าวพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะป.1วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้มาเจอกันนะคะป.1วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ขาคุณครูขาเพื่อนบองที่ยืนอยู่ข้างหลังนั่นน่ะไม่พูดกับบองเลย
อ้าวจริงเหรอบองไปทำอะไรให้เขาโกรธหรือเปล่า
เวลาบองพูดบองก็พูดเพราะนะคะแต่ไม่รู้ทำไมเขาไม่คุยกับบองเลย
เขาพูดไม่ได้
ใช่
บองพูดได้อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
ไหนลองมาเรียกเพื่อนมา เธอชื่ออะไรเหรอ
เธอชื่ออะไรเหรอ
เพื่อนบองไม่ตอบเพื่อนบองพูดไม่ได้ เพื่อนบองพูดไม่ได้ไหนลองถามสิ
ลองถาม
เธอ เธอ เธอพูดสิ
สิ
ทำไมเธอไม่พูด
ไม่พูด
ทำไมเธอไม่พูด
ทำไมเธอไม่พูด
พูดสิคะ
ฮะ
เธอชื่ออะไรหรอ
อะไรหรอ
เพื่อนบองไม่พูดแล้วล่ะ เพื่อนบองอ่ะพูดไม่ได้ บองพูดได้อยู่ตัวเดียว
บองพูดไม่ได้ บองพูดได้อยู่ตัวเดียว
เอาเพื่อนไปเก็บแล้วนะ บองอ่ะพูดได้อยู่ตัวเดียว พูดมากด้วย พูดไม่หยุด พูดอยู่นั่นแหละ พูดแล้วพูดอีก
บองอะพูดได้อยู่ตัวเดียว พูดมากด้วย พูดไม่หยุด พูดอยู่นั่นแหละ